โง่ โง่ โง่ในสายตาเธอ ก็ฮู้อยู่เด้อว่าเธอนอกใจ ฮู้เบิดว่าเจ้ามีไผ แกล้งโง่อยู่ใจบ่ให้เจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน เอามันคือดำแท้กล้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน พ้อกันอีกแล้วกับช่องอนิษา เต้ยสะเดิด ลำเพลิน Official นะคะพี่น้อง อาจสิคุ้นหูคุ้นเคยกับการเปิดคลิป <laughs> นะคะพี่น้องคะ มื้อนี้วันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 นะคะ วันนี้เราทำการแสดงอยู่ที่งานงิ้วอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้มื้อสันวันดี บ่มีงานรถแห่นะคะพี่น้อง กะเลย แต่ว่าอันนี้นะมีงานลำกลอนอยู่อำเภอน้ำพองนะคะ อยู่กุดน้ำใส ตำบลกุดน้ำใส อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น แต่ว่าวันนี้เราอาสาจะมารับพี่สาวนะคะ มารับพี่สาวไปส่งงานก่อนนะคะพี่น้อง มารับพี่สาวไปส่งที่งานก่อน แล้วจังสิเลยไปงานนะคะ แล้วจากงานกะจังสิมาจวดต่ออยู่วงใหญ่นะคะ พี่น้อง พ้อกันแท้แน่นอนนะคะ สำหรับคืนนี้นะคะพี่น้อง แต่ว่าสิไปลำแคนก่อนจังสิกลับมานะคะ จังสิกลับมาวงใหญ่ ไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะคะ วันนี้ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วกะฟ้าวซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้กะขออภัยที่บ่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาปานใดนะคะ มื้อนี้ก็เลยสิมาพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศตอนเดินทางไปรับพี่สาว จะเป็นใครไปไม่ได้ ถ้าคำว่าพี่สาวนะคะ ของอันนี้ก็คือคุณปันปันจริยาเพชรบ้านแพงนะคะ วันนี้เราก็จะไปรับพี่สาวกับรถ เมื่อวานนี่ก็ไปเอารถมาพี่น้อง เนี่ยรถคันนี้แหละ เพิ่งเอาลูกสาวไปซ่อมเสร็จนะคะ แอร์เย็นเฉียบเลยค่ะพี่น้องค่ะ หลายคนก็ถามว่าเอาไปซ่อมอีหยังแน่ เห็นภาพจากรูปภาพที่เอาลงเฟซ ทำไมแบบมุ่นอีหยังซี้นะ ค่ะ บางคนก็ว่า อุ๊ย โทษนะพี่น้อง หาอันนี้กล้องอยู่ มันแดดมันสะท้อน บางคนก็ว่า คือมุ่นแฮงแท้นะคะ ก็คือตามกาลระยะใช้งานนะคะทุกคน อันนี้ใช้รถคันนี้มาจะ 10 ปีแล้ว บอลูกฉันก็เป็นสิ อันนี้ใช้รถคันนี้มาเกือบจะ 10 ปีแล้วนะคะพี่น้อง พาเฮ็ดการเฮ็ดงานจนแบบบ่ค่อยได้อยู่ได้เซานะคะ ตั้งแต่เป็นหมอลำมากะ เอารถคันนี้มาก็คือมาแล่นงานอย่างเดียวนะคะ ช่วงล่างหรืออิหยังจั่งซี้ก็เป็นปกติเนาะ เพราะว่าแต่ละงานเราใช้การเดินทางที่แบบต้องรวดเร็ว แล้วก็แต่ละเส้นทางหลุมแน่ น้ำแน่นะคะ ก็ตามการใช้งานนะคะ ก็เลยเป็นมุ่นแบบนั้น แต่ว่าอันที่ทำมาก็คือไปทำระบบแอร์ ระบบแอร์นะคะ ระบบแอร์มีปัญหาก็คือเฮ็ดระบบแอร์แล้วก็ระบบเบรกใหม่นะคะ เพราะว่าน้ำมันเครื่องก็คือเราเปลี่ยนทุก 3 เดือนอยู่แล้ว สำหรับพวกน้ำมันเครื่องพวกอิหยังน่ะ เฮาเปลี่ยนตลอดอยู่แล้ว แต่ว่าตามสภาพที่เห็นคือมันฝุ่นมันเกาะซื่อๆ บ่ได้แบบเป็นอิหยังมากมายนะคะ ก็เป็นแค่แอร์ เป็นแค่แอร์นะคะ แอร์ ระบบแอร์มีปัญหา แอร์ดังแรง แอร์ไม่เย็นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องถอดแอร์ล้างทั้งหมด แล้วก็เปลี่ยนพัดลมแอร์ ยกเครื่องแอร์เลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเบรก น้ำมันเบรกนะคะ เบรกมันดังอี๊ด คือจั่งอันรถแท็กซี่ลากล้อนั่นนะ สิเปรียบเทียบแบบใดดี ก็เลยได้เปลี่ยนระบบเบรกแล้วก็แอร์นะคะ ส่วนอย่างอื่นไม่ได้มีปัญหานะคะ แล้วน้องคันนี้ก็คือพาไปไสมาไสก็สะดวกสบายในการเดินทาง มันคันน้อยเนาะ จวดๆ ไปแป๊บเดียว แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำ คันน้ำท่วมเฮาก็บ่สามารถไปได้ แต่น้องก็ค้ำคูณพี่น้อง คันภาษาบ้านเฮาก็แบบว่าค้ำคูณ อยู่นำแบบสบายใจ บ่ค่อยเป็นนั่นเป็นนี่ แต่พอมาเป็นแล้วเราก็ต้องรักษานางเป็นธรรมดานะคะ แล้วก็ประมาณนี้แหละค่ะ เรื่องรถเนาะ หลายคนถามมานะคะ ที่จริงว่าสิเฮ็ดคลิปเอาไปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ แต่ว่ามันเหมือนแบบเป็นนู่นนี่นั่นโพด ก็เลยบ่ได้ถ่าย สำหรับเมื่อวานที่ไปเอาน้องนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องก็สบายดีแล้ว ปกติทุกอย่างนะคะ มื้อนี้เฮาก็เลยสิไปรับพี่สาว หลังจากที่หยุดงานถือว่ายาวอยู่ เพราะว่าพี่เพิ่น พี่ปันไม่ค่อยสบายนะคะ หลายคนก็ว่าอยากให้อันนี้ไปเยี่ยมไปหยัง แต่ว่าช่วงที่ก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้ไปเยี่ยมพี่สาวก็คือรถพังนะคะ เอารถไปจอดไว้โดน โดนแล้ว ก็เลยบ่ได้เดินทางอิหยังกลับไปกับน้องพลกับน้องชมพู่ ก็เลยบ่ได้มาเยี่ยมนะคะ บัดนี้มื้อวานว่าสิมาเยี่ยมเพิ่น เพิ่นเลยว่า มื้ออื่นจั่งมาก็ได้ดอกว่าซั่น ก็เลยว่ามื้ออื่นเจ้าไปจั่งใด ลาวก็เลยว่าพี่ก็บ่รู้คือกัน อาจจะไปรถบัส ด้วยที่ว่าความเป็นน้องเนาะ เฮาก็ว่า เออ กะซั้นเดี๋ยวหนูสิไปส่งดอก เดี๋ยวหนูไปฮับ เดี๋ยวหนูไปฮับ เฮาจั่งมานำกัน ก็เลยว่าจั่งซี้ เพราะว่ารถแห่ไม่มีงานนะคะ แต่ว่าอันนี้มีงานนอกอยู่ แต่ว่าไปส่งพี่สาวก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยสิเลยไปงานนอก มื้อนี้เฮาก็เลยสิมาตะเว็นจักหน่อย ตอนนี้เวลาบ่าย 3 นะคะพี่น้อง บ่าย 3 เฮาก็สิเลยสิมาฮับตะเว็นจักหน่อยว่าสิฮับเพิ่นไปกินข้าว ให้เพิ่นได้เปลี่ยนบรรยากาศหลังจากที่เพิ่นอยู่เฮือนโดนนะคะ อยู่เฮือนโดน แต่ว่าเราก็ทักถามกัน วิดีโอคอลหากันตลอดนะคะ ทักถามพี่สาวตลอด พี่ปันก็เหมือนพี่สาวคนหนึ่งนะคะ ก็ยังห่วงใยตลอด มื้อนี้ก็เลยสิมาฮับนะคะ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะคะ บ่ได้พ้อกันโดน ทางลาวก็ว่า เออ พี่ไคแน่แล้วล่ะ แต่ก็ยังไม่ดีมาก แต่ก็พอย่างได้อิหยังได้จั่งซี้นะ เพิ่นว่าทั้งคิดฮอด FC นำ หลายคนก็ถามหา หลายคนก็อยากเห็นเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยว่า เออ เดี๋ยวมื้อนี้พี่สิไปอยู่ว่าซั่น ถ้าไปวันนี้แล้วไม่ดีขึ้นก็น่าจะพักอีกช่วงหนึ่ง แต่ว่าฟังจากน้ำเสียงแล้วก็สิไคแน่อยู่ล่ะพี่น้อง แนวเพิ่นเป็นคนร่างกายบ่ค่อยแข็งแรงคือหมู่เนาะ บัดนี้พอแต่ไปลุยงานหนักๆ แล้วมันก็เลยค่อนข้างที่สิหายช้ากว่าหมู่จักหน่อยนะคะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้นะคะ ไปดูกันจ้า นี่ก็เป็นเส้นไปบ้านนะคะ กะสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งย่อๆ กัน เพราะว่าเผื่อว่า มีมิจฉาชีพหรืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายฉบับย่อๆ ให้พี่น้องได้ดูก็แล้วกันเด้อจ้า กะสิเว้าไทยไปนำ เว้าลาวไปพร้อม ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง เพราะว่า <laughs> ทั้งคนไทยก็เบิ่ง ทั้งคนอีสานก็เบิ่งซี้นะ ทั้งแบบคันสิเว้าแต่ไทยเลยจั่งซี้ มันก็คล่องแคล่ว คันสิเว้าแต่ลาวเลยก็ย้านคนไทยฟังบ่รู้เรื่อง ก็สิทั้งไทยทั้งอีสานนะครับผม นี่นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศบ้านเราเลยกันแล้วกันนะคะ ขออนุญาตถ่ายเส้นทางนิดเดียวนะคะ นี่ บ้านน้ำเที่ยง ป๊าดบักส้มแหม ป๊าดบักส้มบักอย่างงามพี่น้อง ถึงแล้วนะคะ โอ้ เพิ่นมักปลูกดอกต้นไม้ต้นไหลเนาะพี่น้อง บักส้ม แต่ว่าเป็นตาส้มเป็นส้มเด้อพี่น้อง มันบ่ทันได้สุก แต่ว่าดกแฮงค่ะ ต้นส้มแห่งโชคลาภ นี่ค่ะพี่น้อง เจ๊ แล้วไปบุพี่น้องเอ้ย หันมามาหับได้ท่าตลอด เจ๊ โย่ มาไปเดี๋ยวนี้ มาไปเดี๋ยวนี้ มาไปเดี๋ยวนี้
มาแล้ว แล้วนะหัวท่าน
บอกว่าสิมาหับเพิ่นอันบ่าย 3 พี่น้อง แต่ว่ามาหับอัน 2 โมงครึ่ง
จะคิดฮอดเขาซะแล้ว
เออ ก็คิดถึงแล้วแหละ อุ้ย ดอก ติดดอก นี่แหละ ดอก ป้าพี่น้องเนี่ย
บ๊ายบาย
อุ้ย จะว่าคอยว่าคิด เจ้าคิดฮอดมันแน่เลย
อดเอาแล้ว
ป๊าด เพิ่นจัดอันนี้แบบบักอย่างงามพี่น้องเนี่ย
แล้วแม่มาเด้อลูกเด้อ
เปิดประตูแห่งโชคลาภ
บ๊ายบาย นี่ฉันนั่งสิคือ มีสองทาง
ไห้จ้าล่าสุด เปิดมานะคะ คนไห้
คนสิให้แท้
มีฮอดปลา เออ บ่เฮ็ดดีว่ะ บ่เฮ็ดจังซี่ข่อยแน่นี่
หม่องลอยกระทงไง
หม่องลอยกระทงเจ้า แม่น โอ้ ว่าสิมาลอยนำอยู่มื้อนั้น เป็นตาลอยบ่ได้ดอกพี่น้องมึงเนี่ย เอเนี่ยอยู่ ปะเฮา จวดจวด โอ้ย มีแต่อันดอกไม้ดอกไหลพี่น้อง งามงามงาม ตอนนี้ก็เฮาก็เดินทางมาฮอดกระนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็ไลฟ์สดไปด้วยนะคะ <laughs> อุ๊ย อุ๊ย หน้าข่อยคือเป็นตาย้านนี่ยาย
หน้าสดงดเซ็นเซอร์
งดเซ็นเซอร์ค่ะ วันนี้เราก็เดินทางสองคนนะคะ ของก็จะเต็มรถเลยนะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ กะเอาไว้ส่ำนี้สาก่อนนะคะ พี่น้อง มาปิดคลิป มาปิดคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ ขอให้พี่ปัญหาเร็วๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็หายแล้ว แต่ว่าหนูอาจจะติดน้ำเหล้าก็ได้ เพราะว่าเราเปิดแมสออกสินะพี่น้อง
เวอร์เวอร์
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ เบิ่งหน่อยเบิ่งหลายก็บ่ได้ว่าดอกพี่น้องเอ้ย ว่าแต่เขามาเบิ่งนะคะ ในทุกๆไลฟ์นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะ งวดสิมา 824 พี่น้องอย่าลืมซื้อเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ตัวเดียวกันก็ฝันเลย
ฝันว่าหยัง
82 28
เด้
แม่น
มื้อคืนตัวใดบุ เดี๋ยวข่อยส่งให้เจ้า โอเคค่ะ ทุกคนไปแล้วนะคะ